สวัสดีครับ กลับมาพบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 มาพบกับผมจตุพร สุวรรณรัตน์ครับ ไปเริ่มต้นที่ข่าวแรกนะครับ เป็นข่าวความยินดีระหว่างไทยกับจีน ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 50 ปีกับการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนอย่างเป็นทางการของพระมหากษัตริย์ไทย โดยเอกอัครราชทูตจางเจี้ยเหวยเผยว่านี่คือก้าวสำคัญในการเฉลิมฉลอง 50 ปีทองแห่งมิตรภาพ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ถวายการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติสูงสุด บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นแบบเครือญาติ ตอกย้ำคำว่าไทยจีนใช่อื่นไกลพี่น้องกัน ไม่ใช่เพียงแค่มิตรภาพ แต่คือวิสัยทัศน์แห่งอนาคต พระองค์ทรงเยี่ยมชมเทคโนโลยีอวกาศ และทรงมีพระราชปฏิสันถารกับนักบินอวกาศจีนแบบเรียลไทม์ เปิดประตูสู่ความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และการศึกษายุคใหม่ พระบารมีปกเกล้าสร้างความประทับใจให้กับชาวจีนอย่างล้นหลาม จนเกิดกระแสไทยบูม และเสียงชื่นชมไปทั่วโซเชียลมีเดียจีน นี่คือบทพิสูจน์ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นที่สุด เพื่อก้าวสู่ 50 ปีต่อไปอย่างรุ่งโรจน์ร่วมกัน มาติดตามข่าวที่ 2 กันต่อนะครับ เป็นสถานการณ์ของเอเชียตะวันออกกลางเดือดระอุรับปลายปี 2025 ครับ ล่าสุดนะครับ รัฐมนตรีกลาโหมญี่ปุ่น โคอิซุมิ ชินจิโร่ ยืนยันแล้วว่าญี่ปุ่นจะติดตั้งขีปนาวุธ Type 03 บนเกาะโยนากุนิ จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่อยู่ห่างจากไต้หวันเพียงแค่ 70 ไมล์เท่านั้น การขยับครั้งนี้ทำเอาปักกิ่งนั่งไม่ติด โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเหมาหนิง ออกมาประณามทันควันว่า นี่คือการกระทำที่อันตรายร้ายแรง และจงใจยั่วยุให้เกิดความตึงเครียดในภูมิภาค แต่ทางฝั่งญี่ปุ่น ภายใต้การนำของนายกหญิงแกร่ง ซานาเอะ ทาคาอิชิ มองต่างกันครับ เธอย้ำว่าหากไต้หวันถูกปิดล้อมทางทหาร นั่นหมายถึงความอยู่รอดของญี่ปุ่น ก็ถูกคุกคามเช่นกัน จึงจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเองร่วมกับสหรัฐ จึงต้องจับตาดูนะครับ นี่คืออาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของความมั่นคงในเอเชียด้วยสำหรับข่าวที่ 3 ในวันนี้นะครับ ไปดูความหวังใหม่ในการยุติสงครามรัสเซียยูเครน โดยล่าสุดนะครับ มาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ เปิดเผยหลังการหารือที่เจนีวาว่าสหรัฐและยูเครนมีความคืบหน้าอย่างมากในการร่างแผนสันติภาพร่วมกัน โดยสื่อรายงานว่าแผนนี้อาจจะมีถึง 28 ข้อ ซึ่งมีประเด็นสำคัญคือการยอมรับการควบคุมของรัสเซียในพื้นที่ไครเมียและดอนบาส แลกกับการที่รัสเซียถอนทหารออกจากจุดอื่น และเงื่อนไขสำคัญคือการที่ยูเครนต้องไม่เข้าร่วมนาโต้ด้วยครับ รูบิโอยังย้ำนะครับว่ากุญแจสำคัญคือรัสเซียต้องเห็นชอบด้วย ซึ่งทางด้านประธานาธิบดีเวลาดิเมียร์ปูตินก็ออกมารับลูกแล้วเช่นกัน ว่าได้รับแผนนี้แล้ว และมองว่าสิ่งนี้อาจใช้เป็นพื้นฐานยุติสงครามได้ แม้จะยังไม่ได้หารือในรายละเอียดก็ตาม นับเป็นช่วงเวลาที่เปราะบาง และต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับว่า ข้อตกลงนี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ ไปติดตามข่าวที่ 4 กันต่อนะครับ รัฐบาลเวเนซุเอลาได้ไฟเขียวขยายสัญญาการร่วมทุน ผลิตน้ำมันกับรอซารูเวเนส บริษัทผลิตน้ำมันของรัสเซียออกไปอีกยาวๆ 15 ปี จนถึงปี 2041 ครับ เดี๋ยวนี้คาดว่าจะสร้างเม็ดเงินลงทุนกว่า 616 ล้านดอลลาร์ และผลิตน้ำมันได้ถึง 91 ล้านบาร์เรล ซึ่งถือเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ระหว่างปูตินและมาดูโร ท่ามกลางการถูกคว่ำบาตรอย่างหนักจากชาติตะวันตกทั้งคู่ นัยสำคัญของเรื่องนี้คือการท้าทายอำนาจของสหรัฐโดยตรง เพราะเกิดขึ้นในขณะที่สหรัฐกำลังเพิ่มแรงกดดันทางทหารในทะเลแคริบเบียน และไม่ยอมรับสถานะผู้นำของมาดูโร งานนี้ต้องติดตามครับว่า ความร่วมมือครั้งนี้จะทำให้สถานการณ์ในภูมิภาคตึงเครียดขึ้นหรือไม่ ไปดูข่าวสุดท้ายกันนะครับ ล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เตรียมงานมาตรการใหม่ปรับปรุงเกณฑ์การรายงานซื้อขายทองคำให้เข้มข้นขึ้น หลังพบว่ากระแสเงินทุนจากการค้าทองคำเป็นหนึ่งในตัวการสำคัญ ที่ทำให้เงินบาทผันผวนหนักครับ ทางผู้ว่าการธปท.มองว่า ปัจจุบันแบงก์ชาติยังมองไม่เห็นข้อมูลบางส่วน โดยเฉพาะธุรกรรมข้ามพรมแดนที่จ่ายด้วยคริปโตเคอเรนซีหรือการดีลผ่านตลาดต่างประเทศโดยตรงทำให้ยากต่อการกำกับดูแล ซึ่งส่งผลกระทบไปถึงภาคการส่งออก และการท่องเที่ยวที่เป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจไทย งานนี้แบงก์ชาติจึงเร่งแก้เกม ด้วยการสั่งให้มีการรายงานข้อมูลที่ละเอียดยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มความโปร่งใส และปิดช่องโหว่ที่ทำให้ค่าเงินเสียดุล ต้องจับตาดูนะครับว่า มาตรการนี้จะช่วยให้ค่าเงินบาท ไม่ผันผวนได้มากน้อยแค่ไหน และทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวัน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟัง ผมจตุพร สุวรรณรัตน์รายงานครับ